สำนักงานอัยการสูงสุดเขามีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปหนึ่งตำแหน่งนะครับเนี่ยที่รับสมัครนะเฉพาะเฉพาะพนักงานราชการทั่วไปหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ตำแหน่งพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ บาท ประเภทอะไรครับบริการจำนวนเท่าไหร่ครับยี่สิบสามตำแหน่งนะ ระดับการศึกษาก็คือวุฒิปวช ขึ้นไปเลยนะครับคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งต้องได้รับใบประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับในทุกสาขาวิชาที่มีการศึกษาวิชาคอมพิวเตอร์ไม่ต่ำกว่าสองหน่วยกิตนะครับ และตรงนี้แหละครับสอง หนึ่งจุดสอง ครับตำแหน่งพนักงานธุรการอันนี้คอมเมนต์ไว้เลยสำหรับคนพิการนะครับอันนี้นะพนักงานธุรการคนพิการเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ที่บทบาทก็คือภาระหน้าที่คือการให้บริการ จำนวนเท่าไหร่ครับสิบสองตำแหน่งนะครับ รับตั้งแต่ปวสเป็นต้นไปนะครับคุณสมบัติก็คือมีใบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับทุกสาขาอาชีพ การรับสมัครครับผู้ประสงค์จะสมัครเนี่ยเข้ารับการเลือกสรรนะครับสมัครได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับวันศุกร์นี้นะวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปเลยถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมมีเวลาเจ็ดวันนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้คือ สมัครได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับในระบบออนไลน์นะไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยนะสำนักงานอัยการสูงสุดนะติดต่อได้ทันทีนะครับอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สองครับห้าหนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับง่ายๆศูนย์สอง ห้าหนึ่งห้า สี่พันน่ะ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ไปข่าวดีของคนพิการไปก่อนนะครับมาที่เรื่องนี้ที่ผมบอกว่า ใครที่ติดตาม ช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงนี้จากนี้ไปเนี่ยท่านจะได้รับโอกาสดีๆมากมายและท่านจะรู้ว่าศักยภาพของคนพิการที่เขาสามารถจะทำอะไรได้มากมายนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์